วันนี้จะพาไปเที่ยวสถานที่บรรพบุรุษเพิ่นสร้างไว้ สร้างบ้านแปงเมืองเนาะค่ะเนาะ พญาลอ เป็นเจ้าเมืองที่นี่นะคะ ชอบไก่มาก ไก่ฟ้าพญาลอ อันนี้เจ้าเมืองนะคะเนาะ เจ้าเมือง คนที่ก่อตั้งเมืองเวียงลอนะคะ อันนี้ขอตามรอย ขอตามรอยอุ่นใจ เมืองจุนอุ่นใจ ขอตามรอยเพจของเมืองจุนอุ่นใจ ที่แนะนำเพจดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะคะ อันนี้เจ้าเมืองพญาลอนะคะ เจ้าเมืองเวียงลอ เจ้าพ่อพญาลอ ประวัติเจ้าพ่อพญาลอเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ มากราบเจ้าเมืองเวียงลอด้วยกัน อันนี้แผนที่อำเภอเชียงคำ อำเภอภูกามยาว อันนี้ของจังหวัดพะเยานะคะเนี่ย แผนที่ของจังหวัดพะเยา โบราณสถานเวียงลอ โบราณสถานเวียงลอนะคะ อันนี้อุทยานภูลังกา ตรงนี้น้ำตกภูซาง วัดพระธาตุขุนบง กลุ่มโบราณสถานเวียงลอ
คือว่าอันนั้นองค์กรเพิ่นอันปั้นก่อนน่ะ
จ้ะ
สวยสวย
อ๋อ อันนี้เพิ่นปั้นที่หลังบ่ยาย
ที่หลัง
อ๋อ จ้ะ อันนี้พระธาตุเก่าแก่นะคะ ตั้งแต่สมัยพญาลอสร้าง เพิ่นสร้างเพื่อถวายหยังก่อหึ
สร้างเมืองลอ
สร้างเมืองลอ ที่พญาลอสร้าง
นู่นประวัติ
เมืองลอนั่นนะคะ อันนี้พญาลอองค์เหมือนนะคะ โบราณสถานเวียงลอ อันนี้องค์เหมือนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เมืองเก่านะคะ เมืองเก่า เป็นพระธาตุเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพญาลอ เป็นเจ้าเมือง สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐาน ให้ประชาชนคนเมืองกราบไหว้ อันนี้ศูนย์ศึกษาข้อมูลเวียงลอ ตำบลลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะคะ พระพุทธรูปสีขาว องค์นี้พระอุปคุตนะคะ หลังคาสีดำ เป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์หลังคาสีดำ บ่ได้ใส่ไมค์เด้อค่ะ เสียงบ่ดังปานใด ไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ จะพาชมอันพระพุทธรูปเก่าโบราณ หล่อด้วยทรายนะคะ แกะสลักด้วยทราย พระพุทธรูปสมัยเก่าโบราณนะคะ เป็นเนื้อทรายล้วนๆ เป็นปรักหักพังแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายพันปีแล้ว บ่มีหยังสิเว้าเนาะค่ะเนาะ ชมภาพไปเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย เว้าบ่เป็น อันนี้ตามรอยของพระอาจารย์ อาจารย์อะไรนะ วัชระวงกาอะไร เว้าบ่ซื่อ ถือบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ เว้าไปทั่วทีปนี่ล่ะ เว้าซื่อบ่ถูก ตรงนี้ก็เป็นโบราณสถานนะคะ ตั้งแต่สมัยพญาลอเพิ่นสร้างไว้ เสาหิน เป็นเสาหินนะคะ ตรงนี้เป็นเวียงลอนะคะ นครเวียงลอ เจ้าเมืองเวียงลอนะคะ อยู่แจมบ้านแจมเมืองนี่ล่ะ เพราะว่าอันหมู่บ้านเขาเจ้าพากันมาปลูกบ้านใส่ โบราณสถานเวียงลอ เสาหลักเมืองค่ะ เสาหลักเมือง มืดอื้อคือแท้ ตรงนี้ก็เป็นสถานโบราณนะคะ เก่าแก่มากๆ ตั้งแต่อันพญาลอเพิ่นสร้างบ้านแปงเมืองมันพังเบิด ปรักหักพังเบิด เหลือไว้น้อยเดียวไว้ให้ลูกให้หลานชม คือสิงามเนาะยายตะกี้เนาะ เฮ็ดงามเนาะ เฮ็ดคล้ายๆกับสมัยขอมนี่ล่ะเนาะ อันนี้เสาหินนะคะ นี่เสาหิน เสาหิน เบิ่งไล่เสา ยาย เพิ่นเฮ็ดขึ้น แต่ว่าก็สิงามแต่งามว่าล่ะ แต่ว่าเพิ่นพังนะ เขาเจ้าพังนะเนาะ
ขออนุญาตเด้อ บ่เคยมาเห็นจักเทื่อ
ของเก่าโบราณ นครเวียงลอนะคะ ตรงนี้นครเวียงลอ
มากราบมาไหว้ โอ้ มันนะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
นครเวียงลอ ผู้ข้านี่ก็เป็นลูกหลานพญาลอละเดี๋ยวนี้ พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ตรงนี้เวียงลอนะคะ เวียงลอ นครเวียงลอนะคะ ลูกหลานพญาลอทางนั้นนะคะ แถวนี้บริเวณนี้ ตรงนี้คือกู่พระแก้วนะคะ ที่นครเวียงลอของเรานะคะ สถานโบราณนครเวียงลอ ลูกหลานพญาลอเพิ่งจะได้มาถ่ายทำนี่แหละเป็นครั้งแรก ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเด้อ แม่นางธรณีเด้อ กู่พระแก้วค่ะ เมืองเก่าตั้งแต่สมัยพญาลอเป็นคนสร้างขึ้นนะคะ กู่พระแก้วค่ะ ซากปรักหักพัง เสียดายเนาะค่ะเนาะ ถ้าบูรณะงามๆนี่ก็สิงามขนาดเลย อันนี้เพิ่น <coughs> บ่ได้มาบูรณะต่อ ก็เสียดายเนาะค่ะเนาะ เสียดายวัตถุโบราณของคนไทย สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลย ของสมัยโบราณ ตั้งแต่เจ้าเมืองเวียงลอเพิ่นสร้างไว้หลายร้อยหลายพันปีแล้ว บริเวณกว้างกว้างหม่องนี้ สถานหม่องนี้ ตั้งแต่สมัยพญาลอเพิ่นสร้างไว้ เจ้าเมืองเก่าเพิ่นสร้างไว้ กว้างขวาง ทำเป็นที่ท่องเที่ยวได้สบาย สถานที่โบราณนะ สถานที่โบราณนะคะ เสาหินเพิ่น เสาหินนะคะ เสาหิน คนสมัยโบราณเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย ตลับเมตรก็บ่มี ค้อนตีตะปูบ่มี เครื่องมือบ่มี เพิ่นคือเฮ็ดได้เนาะ สมองอัจฉริยะมากๆ เลยคนโบราณ พระพุทธรูปทรายนะคะ พระพุทธรูปแกะสลักทราย หินทราย กู่แก้ว พระธาตุกู่แก้ว
ถ่ายได้แล้ว ตัวบ่ทันทีหรอก
พระธาตุกู่แก้วนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้มีชื่อว่าอะไรคะ พระธาตุหยังเกาะ
เพิ่นบ่เขียนไว้อะ นั่นน่ะ ป้ายน่ะ ต้องป้าย ต้องป้าย
วัดสารภีนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็โบราณสถานเวียงลออีกที่หนึ่งนะคะ ที่เจ้าเมืองท่านสร้างไว้ หลายหลายพี่น้อง นครเวียงลอ นครเก่า แต่ว่าผู้ข้าบ่ได้มา อันรีวิวกำลังได้มานี่ล่ะ
ชมบารมีเนาะ
ชมบารมีเพิ่นที่เพิ่นสร้างไว้ ฮอยมือเพิ่นนะ มาเบิ่งฮอยมือเจ้าเมืองเพิ่นสร้างไว้ตั้งแต่สมัย
ขออนุญาตเด้อ ลูกหลานเหยียบนำเข้ามา
เจ้า เป็นพระพุทธรูปองค์เก่านะคะ ตรงนี้ องค์นี้คือองค์เก่า แต่เป็นซากปรักหักพังแล้วค่ะ น่าเสียดายมาก ขอให้มีแต่ความโชคดีนะคะ ท่านใด ท่านไหนที่ได้ชมได้ดู ซากปรักหักพังนครเวียงลอนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดี ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้ก็โบราณสถานเวียงลอนะคะ เมืองเก่าโบราณนะคะ สร้างด้วยเจ้าเมืององค์เดียวกันนะคะ โบราณสถานเวียงลอพี่น้องเอ้ย งามหลาย ซากปรักหักพัง ตั้งแต่เจ้าเมืองเพิ่นสร้าง ฮอยมือเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง หน้าประตูทางเข้าและทางออกมีสองทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ โบราณสถานเวียงลอ มีหลายหลายโบราณสถานเวียงลอ เมืองใหญ่ขนาดพี่น้อง ที่เพิ่นสร้างไว้ สมัยเจ้าเมืองเวียงลอสร้างไว้นะคะ งามหลาย พี่น้องเอ้ย ตาสะออน ขึ้นยกระดับขึ้น คล้ายๆกับเมืองอันทางสุรินทร์ศรีสะเกษแหม แต่ว่าอยู่พี้เพิ่นเอาดินเผา เพิ่นเอาดินจี่ดินเผาเฮ็ดเมือง อยู่พุ้นเพิ่นเอาหินเนาะ สวยงามหลาย มาแอ่วมาเที่ยวมาเบิ่งอันโบราณสถานเด้อ ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมเมืองเก่าโบราณของเจ้าเมืองเวียงลอ จั่งว่าขออนุญาตเด้อ ได้เหยียบได้ย่ำฮอยมือเพิ่น ยกโทษยกนี่ให้ลูกให้หลาน
สร้างบ้านแปงเมืองเฮามากราบไหว้เฮาเคารพเพิ่นตั๊ว
จั่งว่าบ่ฉลาดนี่ก็ได้
ขึ้นไปก็ขออนุญาตไหว้
ยกระดับ ตรงนี้ยกพื้นขึ้นนะคะ ยกระดับพื้นขึ้น สงสัยน้ำท่วม ยามน้ำมากมา ขออนุญาตเด้อ คุณพระคุณเจ้าเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งนะคะ สถานโบราณ ที่เจ้าเมืองเพิ่นสร้างไว้ มาชื่นชมอันฮอยมือของบรรพบุรุษนะคะเนาะ โบราณสถานเวียงลออยู่ในดอยนะคะ บันไดขึ้นบนดอยเลยนะคะ วันนี้ ไปให้ทุกที่ ไปทุกที่ หม่องใดมีสถานโบราณ บันไดทางขึ้นเจ้าเมืองเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ เจ้าเมืองเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงไว้ ตั้งแต่สมัยเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงเมือง นครเวียงลอ รังผึ้งป่า คนมาเฮ็ดรังผึ้งป่าไว้ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เฮ็ดไว้ถ้ากราบถวาย รีวิวข้างล่างเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ บันไดอยู่ปู๊นต่ำๆ พุ้นน่ะ พระสุเมธดาบส พระเจ้าองค์ดำนะคะ ขอโชคขอลาภ ขอให้มีความสุขความเจริญในร่าง ในโชคในลาภ ในครอบในครัวเนาะค่ะเนาะ มีความสุขความเจริญ ความปลอดภัยแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกประการ อันนี้ก็โบราณสถานนะคะ ซากปรักหักพังนะคะ พระพุทธรูปประทานพรค่ะ ขอโชคขอลาภ ได้โชคได้ลาภเด้อค่ะเด้อ เจ้าองค์ดำนะคะ ข้างล่างคือสำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์ที่พระเพิ่นมาจำศีลภาวนา สมุนไพรค่ะ สมุนไพร ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวสถานโบราณเวียงลอนะคะ นครเวียงลอ เมืองเก่าโบราณ น่าชมน่าดูมากๆ เลยพี่น้อง มีหลายหลายหม่องสถานที่อันที่เพิ่นสร้างไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษเฮาสร้างไว้พุ้นละ สวัสดีค่ะ